สวัสดีครับผม Asuradech นะครับสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับก็จะ บันทึกเกี่ยวกับโปรเจกต์ การจ้างงานนะครับในการหาเงินออนไลน์กับ Amazon หรือว่ากับ Affiliate เจ้าอื่นก็ได้นะครับ หรือไม่ก็ เป็นเกี่ยวกับ AdSense ก็ได้นะครับ เพียงแต่ว่าจุดประสงค์หลักของ โปรเจกต์ชุดนี้ก็คือ ต้องการที่จะ กระจายงานให้คนอื่นทำแล้วก็ ลด งานลดเวลาในการทำงานของเราให้น้อยลงนะครับ เพราะว่า บทความคุณภาพนะครับเป็น สิ่งสำคัญนะครับ ในการทำเว็บไซต์นะครับเพราะว่าการที่เราจะเอาใจ Search Engine อย่าง Google เนี่ยเราก็ต้องมี ของดีไปแลกนะครับกับการที่จะได้อันดับมาอย่าง ง่ายๆโดยที่แทบจะไม่ต้องทำ backlink เลยก็ได้นะครับ ผมยกตัวอย่างอย่างเช่นว่า อย่างเว็บ Asuradech ก็ได้นะครับ ลองพิมพ์ไปสักคำหนึ่ง ผมจะลองคำว่าจ้างเขียนบทความคุณภาพดูนะครับ ลองค้นหา Google ไทยดู นะครับจะเห็นว่า มันติดอันดับมานะครับ โดยที่เขียนบทความ แค่นี้เองนะครับ ไม่ได้ทำอะไรเลย นะครับ แค่เขียน บทความคุณภาพแค่นั้นเองนะครับ เห็นไหมครับบทความก็ไม่ค่อย เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็กลางๆนะครับ ก็จะเห็นว่าติดอันดับนะครับทั้งแท็ก เพื่อเช็คผิดพลาดก็ไปเช็คอันดับในเว็บนี้ดูอีกครั้งหนึ่ง อย่าลืมเปลี่ยนเป็น Google Thailand นะครับ เห็นไหมครับก็ติดอันดับอย่างง่ายๆนะครับ ถ้าบทความคุณภาพ ก็ลองสัก3 keyword นะครับ เห็นไหมครับ ก็อยู่หน้า 1 หน้า 2 นะครับ เห็นไหมครับ ซึ่งถ้า key พวกนี้เนี่ยมีคนรับทำเป็นอาชีพด้วยนะครับ ถ้าเราจะไปเล่นแข่งกับเขาเนี่ย ไปแย่งลูกค้าเขาก็ไม่ยากนะครับ เห็นไหมฮะ พวกนี้จะรับจ้างเป็นอาชีพนะครับ ถ้าผมจะกระโดดเข้าร่วมนะครับ ผมอยากจะมีรายได้จากการรับเขียนบทความบ้างนะครับ ผมก็เขียนบทความคุณภาพขึ้นมานะครับ ซึ่งก็มีราคาเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ บทความภาษาอังกฤษนะครับ ถ้า 500 คำ 300 บาท แต่ว่าก็ค่อนข้างแพงอยู่นะครับ เพราะว่าที่ฝรั่งรับทำที่ fiverr.com นะครับ มัน 5 เหรียญเท่านั้นเอง คูณ 32 บาทอะ ก็ครึ่งๆนะครับ ก็ได้ฝรั่งเขียนแต่ว่าเราก็ต้องดูด้วยว่าฝรั่งมันดีหรือเปล่านะครับ แต่อย่างตรงนี้ถ้าเป็นคนไทยก็คือตัดปัญหาเรื่องการติดต่อง่ายนะครับ คุยกันง่ายนะครับ ก็แล้วแต่สะดวกนะครับ ผมก็เลยสนใจว่าถ้าเราทำเว็บให้มันดีๆนะครับ แล้วก็มีบทความคุณภาพใส่ลงไปนะครับ ยังไม่ได้ทำแบ็คลิงก์อะไรเลย มันก็ได้อันดับมาอย่างง่ายดายนะครับ แต่เนื่องจากว่าภาษาอังกฤษนี่มันค่อนข้างโหดกว่าภาษาไทยนะ เพราะว่าภาษาไทยก็มีใช้ในโลกนี้เนี่ยอยู่ประเทศเดียวหลักๆเนี่ย แต่ถ้าเป็นอังกฤษนี่มันทั่วโลกเลย เพราะฉะนั้นความยากง่ายในการทำอันดับมันก็ต้องยากกว่าอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าเราพยายามหาคู่แข่งที่มันทำอันดับได้โดยที่มันเว็บมันไม่มีคุณภาพนะครับ โอเคนะครับ ก็เกริ่นมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ทีนี้ผมหลุดจุดประสงค์ไปอีกแล้วครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวสรุปเป็นโน้ตสั้นๆดีกว่านะครับ จุดประสงค์ของโปรเจกต์นะครับ โปรเจกต์ Hire นะครับ ก็คือการจ้างงานนั่นเอง โดยที่งานเนี่ยมันจะมีแบ่งเป็น 3 ส่วนนะครับ งานเนี่ยแบ่งเป็น 3 ส่วน ส่วนที่ 1 ก็คือขออภัยมาเห่า keyword นะครับ วิจัย keyword Keyword Research นั่นเอง ส่วนที่2นะครับ ก็จะเป็น Content นะครับ ก็คือบทความนั่นเอง Article ผมไม่รู้ว่า Content กับ Article มันต่างกันยังไง แปลเป็นบทความไปหมดนะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ อย่างที่3นะครับ ก็จะเป็น โปรโมทนะครับ เดี๋ยวที่เรียกง่ายๆว่าทำ backlink นั่นแหละครับ backlink นะครับผม ส่วนที่2นี่เองนี้ที่ จุดประสงค์หลักที่ต้องการจะทำนะครับ เพราะว่ามันใช้เวลาค่อนข้างเยอะ ส่วน Keyword Research เนี่ย ความจริงจ้างเขามันก็อาจจะดูแปลกๆนะครับ เพราะว่า Keyword เป็นตัวกำหนดทิศทางในการทำงานทุกอย่างนะครับ เราจะให้จ้างคนอื่นหา keyword ทองคำมันก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับ คงจะยาก ถ้าเขาหาได้เขาไม่เก็บไปเองไม่ดีกว่าเหรอ หรือ อาจจะหาแล้วก็ไม่ถูกใจเรานะครับ เพราะฉะนั้น ข้อ1นะครับ งานส่วนที่1เนี่ย เราต้องเป็นคนตัดสินใจเอง คนค้นหาเอง นะครับ เสร็จแล้วเนี่ย พอเราระบุ keyword แล้วก็พวกสินค้าที่จะขายจะ โปรโมทได้แล้วเนี่ย เราก็จะไปจ้างเขียนบทความ ซึ่ง ถ้า บทความ ปั่น ใช้เวลาไม่ถึง1นาทีมันก็เสร็จแล้ว นะครับ เพียงแต่ว่า บทความนั้นมันอาจจะอยู่ได้ไม่นานนะครับ เพราะว่าในช่วงแรก Google อาจจะเห็นว่าทำ SEO on page ได้ดี แต่ว่าเมื่อ Google พบแล้วครับว่า บทความของเว็บนั้นเนี่ยมันถูก spin มาหรือว่า Copy มา Rewrite มาเนี่ย อันดับมันก็จะหายไปอย่างรวดเร็วนะครับ ซึ่งต่างกับ บทความคุณภาพนะครับ มันจะอยู่ได้นานมากนะครับ จะอยู่ได้นานมาก เพราะว่า Google จะถือให้เราเป็นเจ้าของบทความก็คือเป็น original นะครับ เป็นต้นแบบเขาเรียกว่าอะไร เป็นต้นเรื่อง เจ้าของเรื่องอะไรประมาณนั้น นะครับ ตรงนี้เนี่ย ถ้าเราลองมาเขียนเองแล้วเนี่ย มันใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับ เป็นชั่วโมงเลยก็มี เพราะว่า 1 คือ จุดอ่อนนะครับ สาเหตุว่าทำไมจะต้อง การจ้างงานนะครับ จุดอ่อนก็คือ ไม่เก่งภาษานะครับ ไม่เก่งภาษาอังกฤษ อันนี้คือจุด หลักใหญ่ๆ ซึ่ง ก็เราดู จุดอ่อนตัวต่อไปนะครับ ก็คือ ไม่มี เวลา ในการเขียน บทความนะครับ ซึ่ง ถ้าคิดง่ายๆนะครับ จากเท่าที่คำนวณคร่าวๆดู อย่างเช่นว่าสมมติ ใช้เวลา 1 ชั่วโมง ในการเขียนบทความ ความยาวสัก 500 word ถึง 1,000 word แล้วกัน นะครับ 1 ชั่วโมงใช่ไหมครับ 1 ชั่วโมง สมมติว่าถ้าทำ10 บทความก็ 10 ชั่วโมงใช่ไหมครับ เว็บเดียวไม่มีปัญหานะครับ แต่จะเริ่มมีปัญหานะครับ ตอนที่ มีมากกว่า 1 เว็บขึ้นไป อย่างเช่นถ้าเรามี 10 เว็บ นะครับ สมมติ 10 ชั่วโมง เราทำเลย อาจจะทำ10 เว็บก็ได้นะครับ ก็ได้ เว็บละ 1 บทความแค่นั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องทำทุกวัน วันละ 10 ชั่วโมง 10 ชั่วโมง 10 ชั่วโมง ซึ่งเยอะมากนะครับ แล้วถ้า กรณีที่เรามี100 เว็บครับ 100 เว็บ ตีซะว่าเว็บละ 10 บทความแล้วกัน 1,000 ชั่วโมงนะครับ ใช้เวลา 41 วันนะครับ 41 วัน ในการเขียน เว็บละ 1 บทความ เว็บละ 1 บทความเป็นจำนวน 100 เว็บ แค่นั้นเองนะครับ ซึ่งเยอะมากนะครับ อันนี้คือทำงานแบบไม่หยุดเลยนะครับ อันนี้ โอ้โห แบบ สาหัสนะครับ ค่อนข้างสาหัส ไม่ได้ทำมาหากินอะไรเลยนะครับ ยิ่งถ้ามีงานประจำทำอยู่แล้วด้วยนี่ ปิดประตูไปได้เลยนะครับ การทำเส้นทางนี้นะครับ เพราะฉะนั้น 2 จุดอ่อนนี้นะครับ เราก็ต้องหาทางออกโดยการจ้างงานนั่นเองนะครับ ส่วนโปรโมทแบ็คลิงก์ค่อยว่ากันนะครับ ค่อยว่ากัน อย่างที่บอกก็คือว่าถ้าเว็บ สร้างความเชื่อถือให้กับ Google ได้แล้วเนี่ย มันแบ็คลิงก์ไม่จำเป็น จะต้องเยอะอะไรมากมายนะครับ อย่างเช่นเมื่อมีคนกดไลค์นะครับ ทุกครั้งที่มีคนกดไลค์นะครับ มันจะไปแชร์บนโซเชียลเน็ตเวิร์กของเขานะครับ ซึ่งเพื่อนๆที่เขาติดตามสถานะหรือ status ของเพื่อนๆเขาเนี่ย ก็จะเห็นไลค์ไปด้วยนะครับทำให้การมี backlink เนี่ย เป็นเรื่องที่ทำได้โดยอัตโนมัติเลยนะครับ อย่างเช่นผมลองเปิด Facebook ของผมดู อย่างเช่น อย่างเช่นอะไรดี นี่ครับ ถูกใจรูปภาพนี้นะครับ เพื่อนคนนี้นะครับ มันก็จะมาขึ้นของเรา ขึ้นของเพื่อนคนอื่นๆที่ติดตามสถานะ แล้วก็เวลาลิงก์เนี่ยมันจะเป็น text link ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนของคนที่กดไลค์สนใจนะครับ อย่างเช่นผมสนใจของเพื่อนคนนี้ผมก็จะกดเข้าไปดูนะครับ มันก็จะเข้า ก็แล้วแต่ว่าเขาจะลิงก์ไปที่ไหนนะครับ เราก็ลิงก์มาที่เว็บของเราแทนนะครับ อย่างเช่นในกรณีนี้ของยกตัวอย่างของ Asuradech ก็ได้นะครับ เมื่อมีคนไลค์นะครับ เห็นไหมครับ มันจะทำให้ขึ้นสถานะของเพื่อนๆของเขาอยู่นะครับ อย่างเช่นยกตัวอย่างสักบทความหนึ่งก็ได้นะครับ อย่างเช่นลิงก์บทความนี่ครับ มันก็จะเป็น text link นะครับ พอเพื่อนๆเขาเห็นปุ๊บ ก็จะคลิกมาที่อย่างเว็บไซต์ของเรานั่นเองนะครับ อย่างเช่นถ้าเราลองไปดูอันดับเล่นๆนะครับ e-book PPC แล้วกันเนี่ยครับ ติดหน้า 2 ได้อย่างง่ายดาย โดยที่ยังไม่ได้ทำ backlink อะไรเลยนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลย โอเคใช้ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่เรากังวลก็จะมีแค่ในส่วนนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Keyword Research เราก็ต้องมีความรู้ค่อนข้างแน่นนะครับ เพราะว่ามันเป็นจุดเริ่มต้น ถ้าเริ่มยากก็ไปยาก เริ่มผิดก็ไปผิดนะครับ ถ้าเริ่มถูกเริ่มง่ายมันก็จะไปง่ายตลอดทางนะครับ ก็เกริ่นกันเอาไว้สำหรับโปรเจกต์ Hire นะครับ การจ้างงาน ก็เดี๋ยวจบบทนำไว้เท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ